นี่ ใครยัง มาเลยแค่ ฮัลโหล
เนี่ยแล้วหนูก็พิมพ์
มันติดแบนป่ะเอาดี ทุกคนนอนยัง เราไม่นอนนะ เราไม่นอนนะ No Atom is not sleeping at all. <laughs> Just kidding. I will be sleepy like very soon. Do you guys wanna do you guys wanna do English section today? Do you guys wanna do English section today? เติมน้ำก่อน ไม่นอนใครนอนไม่มีใครนอน ใครนอนก่อนแพ้เลยนะ คอยมอคนไหนไลฟ์บอกหนูนะ คือไปกินไอ้นี่กันมา ขนม เราคุยกันอยู่ว่า แบบใครไลฟ์ต่อ เดี๋ยวบอกว่าน่าจะหนู เพราะหนูยังไม่ง่วง ไม่นอนหรอก เอาดี เป็นแพนด้าแล้วเหรอยังเลย เดี๋ยวกะว่าจะเช็ดหน้าด้วย เอาเป็นว่าเราจะ เออ คนตั้งเจ็ดร้อยคนยังไม่นอน สวยมาก ขอบคุณค่ะ สวยมากเลยเหรอ ขอบคุณนะคะ มีกำลังใจทำงานละ ขอเปิดเพลงแป๊บ แพนด้าถามหาแล้ว บอกแพนด้ารอก่อน ยังไม่ว่าง แพนด้ารอก่อนนะ ยังไม่ว่างจริงๆ คือหนูแบบวันนี้คืออุปกรณ์เยอะสุดๆ นี่หนูได้ power bank คืนแล้วนะ ชาร์จแบต แหวะ จริง